เพื่อเป็นกำลังใจในการจัดทำคลิปดีๆให้ท่านได้รับชม ช่วยกดติดตามหรือ Subscribe กดถูกใจ กดแชร์ และกดสั่นกระดิ่งให้ด้วยขอบคุณครับ
บนเวทีกลางการประกวดนางสาวเชียงใหม่ในงานฤดูหนาวมีการจัดงานแฟชั่นโชว์รายละเอียดเป็นอย่างไรเรามารับฟังประธานจัดงานดำเนินการครั้งนี้กล่าวรายงานต่อประธานนะครับ
จังหวัดเชียงใหม่ ท่านประธานแม่บ้านมหาดไทยจังหวัดเชียงใหม่ ท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัด รองประธานแม่บ้านมหาดไทยจังหวัด หัวหน้าส่วนราชการ และแขกผู้เกียรติทุกท่าน ในนามของคณะกรรมการจัดงาน ขอกราบขอบพระคุณท่านเป็นอย่างสูง ที่ให้เกียรติมาเป็นประธานในพิธีเปิดกิจกรรม เดินแบบผ้าไทยใส่ให้สนุกเพื่อการกุศลจังหวัดเชียงใหม่ในวันนี้ จังหวัดเชียงใหม่กำหนดจัดงานฤดูหนาว นางสาวเชียงใหม่ และงาน OTOP ของดีเมืองเชียงใหม่ประจำปี 2569 ระหว่างวันที่ 9 มกราคม จนถึงวันที่ 23 มกราคม 2569 ณ บริเวณพื้นที่ด้านหลังศาลากลางจังหวัดเชียงใหม่ อำเภอเมืองเชียงใหม่ จังหวัดเชียงใหม่ และได้มอบหมายให้สำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดเชียงใหม่ดำเนินกิจกรรมสำคัญ 2 กิจกรรมกล่าวคือ 1. การจัดประกวดการตกแต่งนิทรรศการ และจำหน่ายผลิตภัณฑ์ OTOP ของดีจากทั้ง 25 อำเภอ ภายใต้แนวคิด อุ่นไอเชียงใหม่ เที่ยวได้ทุกวัน เสน่ห์วิถียั่งยืน เชียงใหม่ Everyday Low Carbon City ซึ่งดำเนินการตั้งแต่วันที่ 9 มกราคม 2569 และท่านคณะกรรมการได้พิจารณาตัดสินเสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เมื่อวันที่ 16 มกราคม 2569 ซึ่งเป็นการเผยแพร่ประชาสัมพันธ์และเชิดชูเกียรติ สร้างขวัญกำลังใจให้แก่อำเภอ ที่มีความคิดริเริ่มสร้างสรรค์ในการที่จะนำเสนออัตลักษณ์ของชุมชนระดับในแต่ละพื้นที่ทั้ง 25 อำเภอ 2. กิจกรรมเดินแบบผ้าไทยใส่ให้สนุกเพื่อการกุศลจังหวัดเชียงใหม่ ดำเนินการภายใต้แนวคิดสืบสานผ้าไทยร้อยดวงใจถวายอาลัยพระพันปี โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อเทิดพระเกียรติและน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง ซึ่งที่ทรงมีคุณูปการอันใหญ่หลวงต่อการอนุรักษ์สืบสานผ้าไทย และเพื่อสนองแนวพระราชดำริผ้าไทยใส่ให้สนุก ของสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณณวรีนารี รัตนราชสุดา ในการส่งเสริมการสวมใส่ผ้าไทยให้เป็นที่นิยมทุกเพศทุกวัยและทุกโอกาส โดยรายได้ จากการจัดกิจกรรม ในวันนี้หลังหักค่าใช้จ่ายจะสมทบ ชมรมแม่บ้านมหาดไทยจังหวัดเชียงใหม่ เพื่อใช้ในกิจกรรมสาธารณกุศลของจังหวัดเชียงใหม่ต่อไป สำหรับการเดินแบบในวันนี้ได้รับความร่วมมือเป็นอย่างดียิ่งจาก ผู้เข้าร่วมเดินแบบกิตติมศักดิ์หัวหน้าส่วนราชการ ท่านนายอำเภอ ภาคีเครือข่าย ผู้ประกอบการ OTOP และภาคเอกชนรวมถึงสถาบันการศึกษา ที่สำคัญได้รับเกียรติจากคณะนางสาวเชียงใหม่ประจำปี 2568 และ ปี 2569 รวมทั้งสิ้น 121 ท่าน นำเสนอความงดงามของผ้าไทย ผ้าพื้นถิ่น ผ่านชุดการเดินแบบ 3 ประเภท ได้แก่ ชุด ที่ 1 ชุดไทยพระราชนิยม 2 ชุดอัตลักษณ์พื้นถิ่น 3 ชุดผ้าไทยใส่ให้สนุก บัดนี้ได้เวลาสมควรแล้วขอกราบเรียนเชิญท่านรัฐพลนราดิศรผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ ได้ให้เกียรติกล่าวเปิดกิจกรรมเดินแบบผ้าไทยใส่ให้สนุก เพื่อการกุศลจังหวัดเชียงใหม่ และมอบรางวัลการประกวดการตกแต่งนิทรรศการ ผลิตภัณฑ์ OTOP และของดี 25 อำเภอตามลำดับขอกราบเรียนเชิญค่ะ
ท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ ท่านประธานแม่บ้านมหาดไทยจังหวัดเชียงใหม่ ท่านหัวหน้าส่วนราชการ และแขกผู้มีเกียรติ ที่เคารพทุกท่านนะครับ ผมต้องกราบขอบคุณนะครับ คณะทำงานของคณะกรรมการที่ได้มีการจัด งาน เดินแบบผ้าไทยใส่ให้สนุกเพื่อการกุศลจังหวัดเชียงใหม่ภายใต้แนวคิดสืบสานผ้าไทยร้อยดวงใจ ถวายอาลัยพระพันปีหลวง ภายในงานฤดูหนาว นางสาวเชียงใหม่และงาน OTOP ของดีเมืองเชียงใหม่ประจำปี 2569 ในค่ำคืนนี้ ต้องเรียนว่า งานฤดูหนาวนะครับ แล้วงาน นางสาวเชียงใหม่และงาน OTOP ซึ่งเราได้ดำเนินการจัดการแข่ง วันนี้ในครั้งนี้ตั้งแต่วันที่ 9 นะครับมกราคม 2569 จนถึงวันนี้นะครับเรามีได้กิจกรรมหลายอย่าง มีกิจกรรมทั้ง การแสดงสินค้าในส่วน หัวหน้าส่วนราชการก็ดี ในส่วนของภาคเอกชนก็ดี ในงานประกวดร้องเพลงของชมรมกำนันผู้ใหญ่บ้านของสมาคมกำนันผู้ใหญ่บ้านจังหวัดเชียงใหม่ ในส่วนขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเมื่อวานเราก็มีงานรำวงย้อนยุค ในวันนี้เนี่ยก็ถือว่าเป็นวาระของหัวหน้าส่วนราชการของจังหวัดเชียงใหม่ แล้วก็พี่น้อง ใน ภาคเอกชนนะครับที่จะได้มาแสดงและมาจัดงานวันนี้ขึ้นมาเพื่อที่จะได้สืบสานรักษาและก็ต่อยอด มรดกทางภูมิปัญญาผ้าทอของไทย การส่งเสริมผ้าไทยที่ได้ร่วมสมัย ของ สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง ที่ได้ ดำเนินการรักษาต่อยอดมรดกทางภูมิปัญญาของผ้าทอไทย การขับเคลื่อนแนวพระราชดำริผ้าไทยใส่ให้สนุกของสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวรีนารีรัตนราชกัญญา ทำให้เกิดเป็นผลรูปธรรมเป็นการรักษาต่อยอดของสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชชนนีพันปีหลวง จังหวัดเชียงใหม่มีทุนทางวัฒนธรรมที่ล้ำเลิศโดยเฉพาะผ้าไทยพื้นถิ่นที่มีอัตลักษณ์ที่โดดเด่น การส่งเสริมให้ผ้าไทยก้าวสู่มิติแห่งแฟชั่นแห่งความยั่งยืนนั้นไม่เพียงแต่รักษาภูมิปัญญาท้องถิ่น แต่ยังเป็นการสร้างงานสร้างรายได้และกระตุ้นเศรษฐกิจ สร้างสรรค์ให้เติบโตอย่างมั่นคงขอขอบคุณชมรมแม่บ้านมหาดไทยจังหวัดเชียงใหม่ คณะกรรมการฝ่ายกิจกรรมเดินแบบผ้าไทยใส่ให้สนุก ภาคีเครือข่ายทุกหน่วยงาน ราชการทุกภาคส่วนและผู้มีจิตศรัทธาทุกท่านที่ได้มีส่วนร่วมในการจัดกิจกรรมครั้งนี้ จริงๆแล้วเนี่ย ผมควรจะต้องใส่ชุดอื่นมาพอใส่ชุดนี้ขึ้นมาเดี๋ยวมาเดินครั้งสุดท้ายเนี่ยเขาก็จะเห็นหมดเลยว่า ชุดผมเป็นอย่างไรนะครับจริงๆมันมีหลายคนนะครับแม้กระทั่งฝ่ายผู้จะต้อง กล่าวรายงานเนี่ยจะต้องใส่ชุดธรรมดาก่อนนะแล้วก็ค่อยมาใส่ชุด ผ้าไทยใส่ให้สนุกในวันนี้ ขออวยพรให้การ จัดกิจกรรม นะฮะเดินแบบผ้าไทยใส่ให้สนุกเพื่อการกุศลของจังหวัดเชียงใหม่ประสบความสำเร็จและเป็นไปตามวัตถุประสงค์ทุกประการ ขอให้ทุกท่านเป็นกำลังสำคัญที่จะช่วยอนุรักษ์พัฒนาส่งเสริมการใช้ การสวมใส่ผ้าไทยเพื่ออนุรักษ์ ศิลปะผ้าถิ่นไทยให้ดำรงไว้ในแผ่นดินและคงอยู่คู่กับสังคมไทยตลอดไปวันนี้ได้เวลาสมควรแล้วผมขอเปิดกิจกรรมเดินแบบผ้าไทยใส่ให้สนุกเพื่อการกุศลจังหวัดเชียงใหม่ประจำปี 2519 ณ บัดนี้ขอบคุณครับ
ขอเสียงปรบมือให้กับท่านผู้ว่าราชการ
สนับสนุนงานออกสนามข่าวได้ที่บัญชีที่ปรากฏ ธนาคารกรุงไทยหมายเลข 547 061 4948